กับสวัสดีครับกับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันนะครับเป็นเสาร์ของวันที่สิบหกนะครับเสาร์แห่งโชคแห่งลาภกันนะครับมื้อนี้ ทางแอดวิไลครับ ลุกมาแต่เสาร์กันเลยนะครับ ก่อนจะไปทำภารกิจนะครับมื้อนี้จะไปเกี่ยวเข่านะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ก็เลยตื่นมาแต่เช้านะครับเอาแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน เมื่อคืนนี้ก็ม่วนซืนโฮแซวกัน นะครับไปลอยกระทงนะครับ ไปขอขมาพระแม่คงคานะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณพ่อคุณแม่กะ ขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่พบแต่สิ่งดีๆนะครับ สิ่งบ่ดีเขาก็ลอยทิ่มไปกับกระทงไปแล้วนะครับ ครับ แอดวิไลก็บอกเรื่องตัวเลขแนวทางนะครับตื่นมาแต่เช้านะครับได้ตัวเลขแนวทางนะครับก็คือปล่อยไปลงคลิปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ไปแล้วนั่นก็คือเลขผีบอกนะครับ อามาในคลิปนี้นะครับจะเป็นตัวเลขแนวทางนะครับของ ปู่โคราชนะครับปู่โคราช ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เดี๋ยวแอดวิไลขอเวลา เขียนออกนิดนึงนะครับเพราะว่าปู่ส่งมาทางแชทนะครับ ครับตัวเลขแนวทางออกให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันแป๊บหนึ่ง เอาครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับถือว่าเป็น เสาร์วันหวยออกกันมื้อนี้นะครับกาจังใดก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับทั้งช่องมีโชคมีลาภกันสุผู้สุคน นะครับ อ่าเดี๋ยวจังใดแป๊บเดียวขอเวลาบอโดดนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าให้แอดวิไล ครับขัดออกก่อนนะครับเพราะว่าปู อ่ารวมบนล่างมาเลยนะครับ อ่ารวมบนล่างมาเลยนะครับ เดี๋ยวใส่เวลาบอโดดนะครับคุณพ่อคุณแม่ ขัดออกให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับที่แอดวิไลสรุปไปนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ งวดนี้นะครับกะเหตุจังใดนะครับแอดวิไลกะพยายามแล้วนะครับสรุปให้ เกือบร้อย เปอร์เซ็นต์แล้วเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับแอดวิไลสรุปให้แล้วจะได้กะ ให้คุณพ่อคุณแม่ฝากแชร์ออกไปนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกันนะครับ อ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลจะ ถ้าเขียนตัวเลขแนวทางนะครับอ่าช่วงเกินคลิปอยู่นี่นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะเตรียมสมุดปากกาไว้คือเก่าเหมือนเดิมสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นอ่ะอันนี้เลขผีบอกนะครับปล่อยไปแล้วเมื่อกี้นี่ช่วงเช้ามืดเลย สามเก้าหกนะครับตัดเลนนำเลขผีบอกนะครับ อ่ะเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนแนวทาง ปู่โคราชนะครับใส่เวลาบอโดนนะครับคุณพ่อคุณแม่เตรียมเขียนตามเลยนะครับ อ่าปกตินะครับของปูนี่ก็จะมาเป็นเลขตารางนะครับแต่ว่า ปูว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วปูคัดมาให้เลยนะครับอ่า เอฟ ซี คงจะรู้กันดี แนวทางของปู่โคราชนะครับ อ่าสิบหกพฤศจิกายนนะครับ เสาร์วันหวยออกกันเลยมาแต่เสาร์มืดกันเลย อ่ามาช่วงดึกนะครับปูทรงมาช่วงดึกๆหลังจากแอดวิไลกลับ อ่าพาน้องผู้ผาไป อ่าลอยกระทงกลับมานะครับที่ตำบลข้างเคียงเพิ่นจัด ก็ถือว่าจัดใหญ่พอสมควรนะครับทั้งอ่าตำบลหนองหลวงเทศบาลตำบลหนองหลวงเพิ่นจัดนะครับ ก็เลยพาน้องผู้ผาไป ไปปักเบิ้งประกวดนางนพมาศรอบที่สองก็เลยกลับนะครับ เพราะว่าเหนื่อยล้าจากการเฮ็ดงานนะครับ อ่าเฮามาเบิ่งกันก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ฝากแชร์ไปเด้อครับเสาร์วันหวยออกเฮามาเบิ่งบนก่อนนะครับปูไหมา แยกบนแยกล่างนะครับ อ่าเด่นบนก็คือเลขวิ่งนะครับ เอฟ ซี อ่าปูเด่นมาที่ เขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่เด่นมาที่ หกกับเจ็ดอ่าหกมาอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่หกกับเจ็ด นี่คือเด่นบนอ่าบน นะครับ อ่ามีชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวบนนะครับมีอยู่ สี่ชุดนะครับ อ่าคู่แรกนะครับเบิ่งชุดสามตัวกันก่อนเลย สอง สาม เก้า เจ็ด สาม เก้า สาม เจ็ด เก้า แล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับ หก เจ็ด เก้าอ่านี่ครับคือ อ่าชุดสามตัวบน นะครับ ชุดสองตัวมีแค่สองชุดนะครับ เอฟ ซี ชุดสองตัวจะมีนะครับแอดวิได้จากปากกาแดงเขียนสำหรับชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวจะมี สาม เก้าเอปากกา ปากกาแดงแห่งนะครับ เอฟ ซี อ่าสามเก้า แล้วก็ เจ็ดเก้า อากาศมันความแห้งมันหลายนะครับ เอฟ ซี สื่อ ได้สองวันนี้เองนะครับ เมจิก อ่ะ ชัดเจนนะครับคุณพ่อคุณแม่คงจะชัดเจนนะครับนี่คือตัวเลขแนวทางสำหรับชุดบนนะครับ อ่าสำหรับชุดบน อ่าเดี๋ยวมีแยกบนแยกล่าง แอดวิไลจะ แยกให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เพื่อความชัดเจนนะครับเพื่อความบ่สับสน อ่าแอดวิไลจะเฮ็ดให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ อ่าถ้า เอฟ ซี ท่านใดเบิ่งแอดวิไล อ่าบ่เข้าใจก็บ่รู้ว่า <laughs> จะว่าจังใดแล้วนะครับอ่า อ่ะมาเบิ่งต่อไปนะครับมาเบิ่งชุดล่างก่อน เดี๋ยวจะมาเบิ่งตัวเน้นย้ำนะครับเด่นล่างนะครับอ่าเด่นล่าง คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีนะครับ แอดวิไลพยายามทำคลิปนะครับทำให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เข้าใจง่ายๆที่สุดนะครับ อ่าเด่นล่างมาที่ศูนย์ กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งนะครับ จับคู่เลยนะครับมีสี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ฝากแชร์ออกไปเยอะๆเด้อคุณพ่อคุณแม่แนวทางปู่โคราชนะครับ มาโค้งสุดท้ายเสาร์วันหวยออกพอดีสามศูนย์ คู่สุดท้ายคือสามหนึ่ง นี่คืออ่าล่างนะครับเป็นล่างอย่างเดียวนะครับอ่าโอ้จะได้ซื้อเมจิกใหม่มือนี้นะครับ ซื้อเพิ่งได้สองวันอากาศแห้งนะครับจะเป็นแบบนี้ อ่าครับมาเบิ่งกันตัวเน้นย้ำเลยคุณพ่อคุณแม่บ้านเบิ่งให้ดีนะครับเบิ่งให้ดี อ่าชุดบนเลขวิ่งนะครับอ่าเลขวิ่งปู่วงกลมไปที่เจ็ด อ่าหกเป็นตัวรองนะครับ วงกลมไปที่เจ็ด ตัวเน้นย้ำนะครับก็คือ <coughs> ตัวที่แอดวิไลเอาสีแดงวงกลมนะครับครับก็มีแค่สองคู่แค่นั้นนะครับ อ่าสำหรับชุดบนตัดออกมาจากชุดสองตัว นะครับสามเก้า นี่คือตัวเน้นย้ำของปูเลยนะครับสามเก้าเจ็ดเก้า อาถ้าคุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดีนะครับจะมีหกกับเจ็ด หก สาม หก สอง เจ็ด สาม หกจะเป็นหลักร้อยนะครับจะเป็นหลักร้อยเอาขอทวนรอบหนึ่ง แนวทางชุดสามตัวบนครับสอง สาม เก้า เจ็ด สาม เก้า สาม เจ็ด เก้า หก เจ็ด เก้า สรุปแล้วจะมีเลขแค่สองคู่แค่นี้นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าตัดหลักร้อยออกจะเหลือแค่สามเก้ากับเจ็ดเก้าปูก็เลยเน้นย้ำมา สามเก้า เจ็ดเก้านะครับนั่นคือชุดบนนะครับบน อ่าเบิ่งให้ดีนี่คือบน อ่าบนนะครับบน อันนี้เป็นล่างนะครับ อ่า ให้ชัดเจนเลยนะครับอ่านี่เป็นล่างนะครับเบิ่งให้ดีเด้อคุณพ่อคุณแม่อ่าเป็นล่าง ล่างนะครับปูเด่นมากนะครับศูนย์กับหนึ่ง อ่าเลขวิ่งวงกลมไปที่ศูนย์นะครับเลขวิ่งเลขเด่นนะครับวงกลมไปที่ศูนย์ อ่าแนวทางนะครับมี สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สามศูนย์ สามหนึ่ง ปูวงกลมไปที่ ห้าศูนย์นะครับ ล่าง แล้วก็สามศูนย์ อ่างวดที่ผ่านมาสามสองตรงๆนะครับ ล่างงวดนี้ จะเป็นสามศูนย์กับบอแน่บอนอน นะครับอ่าที่เหลือสี่ศูนย์ สามหนึ่งปูไม่ได้ตัดทิ้งนะครับอ่าปูไม่ได้ตัดทิ้งอ่าคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกัน นี่คือแนวทางของปู่โคราชเช้าวันหวยออก อ่าตอนนี้กับเวลา ตีห้าสี่สิบกว่านาที อ่าแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป ช่วงบ่ายๆให้มีโชคมีลาภกันสู้ขู่สู่คนอยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ